นี่ครับ โอ้ ไม่ใช่เล็กๆ <laughs> นี่ดูฝ่ามือผมนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เกือบสองโลอ่ะผมว่าน่าจะมีโลเจ็ดโลแปดครับ สวัสดีพี่ๆนานาและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลา ก็วันนี้พามาตกปลาที่หมายอ่างห้วยยางเล็กนะฮะ ที่จังหวัดนครราชสีมาฮะจะมีสองอ่างนะห้วยยางจะมีสองอ่างนะฮะเป็นอ่างห้วยยางเล็กกับอ่างห้วยยางใหญ่อยู่ถนนมิตรภาพ อ่างห้วยยางเล็กนี่คือเส้นที่จะไปปักธงชัยนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบนาทีแล้วครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับไอผมอาจจะพาป้าตู่ไปที่อ่างห้วยยางเส้นมิตรภาพนะฮะเป็นอ่างห้วยยางใหญ่ แต่ จี พี เอส อ่ะมันพามาที่นี่ครับพาไปที่อ่างห้วยยางเล็กแต่หมายเนี่ยผมเคยขับรถมาครั้งหนึ่งนานมากแล้วฮะหลายเดือนแล้วตอนนั้นพาป้าตู่มาดูเฉยๆตอนนั้นน้ำลงจนนู่นถึงข้างล่างฮะ นานาก็ตกกันเยอะวันนี้น้ำมันขึ้นมากแล้วก็นานาเขาเริ่มกลับกันไปหมดแล้วพอดีผมจะลงสักสองคันนะ ใช้เวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงดูลองดูเพราะตอนนี้มันเกือบห้าโมงแล้วเอาสักหกโมงสักชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ ว่าจะได้แต้มในตัวไม่ลงสักสองคันพอครับโอเคจะตามลุ้นกันครับผม ครับเมื่อกี้ลงไปประมาณสัก สองนาทีฮะมีมาตอดครับวัดไม่ทันฮะ แต่หมายนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับผมแต้มเล็กๆไปพี่ไปดูน้าก็ได้ปลาตะเพียนเล็กปลานิลเล็กนะฮะ ก็ ใช้เวลาสัก ชั่วโมงหน่อยๆฮะมีเวลานะฮะอย่าลองดูว่าจะได้สักแต้มสองแต้มหรือเปล่านะครับ ถือว่ามาเปิดหมายแล้วครับมานั่งเล่นบรรยากาศดีมากครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันครับผม บรรยากาศห้าโมงนะครับ พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วครับผม ตอนนี้ประมาณห้าโมงตรงแล้วนะครับ ก็คงจะเล่นถึงประมาณสักหกโมงนะฮะ อีกสักชั่วโมงฮะ มีแค่มาตอดเฉยๆนะครับ อ่ะ บรรยากาศก็อย่างเงี้ยครับนุ่นประตูอยู่ด้านบนนู่น มันมีรถนาๆมาจอดอีกคันหนึ่ง ฮะ เออให้มันไปเนี่ยหมาจรจัดประตูให้ข้าวเหนียวเปล่า <laughs> ไม่มีไก่แล้ว หมายสวยครับ แต่หญ้าจะเยอะหน่อย ห้าโมงยังจะหกโมงเย็นแล้วฮะอากาศ อ้าวตามลุ้นกันต่อไปครับ สักชั่วโมงหนึ่งจะมีแต้มไหมจะได้ปลาอ่างเก็บน้ำหรือเปล่านะครับผม ห้วยยางเล็กนะฮะ โอเคครับ อ้าว ไม่แห้วแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับ ถือว่ามาถึงแล้ว โอเคครับ ปลาตะเพียนเดี๋ยวเก็บไว้ไปให้น้าเขาไม่เอากลับนะวันนี้ <laughs> โอ้โห มาอีกแต้มครับไซส์นี่สวย <laughs> แต้มสองครับผมตามมาติดๆครับ ปลาตะเพียนครับผม ครับผมตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็เหลือเวลาอีก สี่สิบสามนาทีนะฮะประมาณหกโมงน่าจะมืดนะฮะแถวนี้ เพราะเป็น บรรยากาศต่างจังหวัดนะครับผม เส้นทางไป อำเภอปักธงชัยนะฮะเลยสวนสัตว์โคราชมาไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ อ่างห้วยยางเล็กนะฮะผมเรียกว่าอ่างห้วยยางเล็กแต่ไม่มั่นใจอย่าไปถามคนในละแวกพื้นที่เขาอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ โอเคได้มาสองแต้มแล้วครับผมตามลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือครึ่งชั่วโมงผมก็ใช้ เป็นตะกร้อรีเวท สองเซนนะฮะ ปั้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ ลองดูครับผม จะหกโมงก็มืดแล้วฮะห้าโมงครึ่งเกือบมืดแล้วครับผม ตอนผมเริ่มตกมัน สี่โมงสี่สิบอันนี้ห้าโมงสี่สิบแปดใช้เวลาตกไปประมาณ อ่าหนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะมาดูแต้มกันครับ
โอ้
นี่เราถือว่าไม่แห้วนะฮะ เนี่ยครับผม ดูประตู นี่ถ่ายภาพไปหน่อยดิ โจ้ ปลาตะเพียนสองแต้มนะครับก็ถือว่ามาสำรวจหมายนะครับผมปล่อยสุดคืนสู่ธรรมชาตินะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้ว ก็ เหมือนเดิมฮะ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งนะครับผม ก็ถือว่าผ่านนะฮะตอนแรกจะไปที่อ่างห้วยยางใหญ่เนาะ ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอ่างห้วยยางเล็กหรืออาจจะมีอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปดูกันว่าเขาเรียกชื่ออะไร ก็ขับรถผ่านมาฮะจริงๆ จี พี เอส พาหลงพามั่วมา ทีแรกจะไปอ่างห้วยยางใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมีเวลา ก็คือที่มาก็คือมาทำงานโคราชนะฮะเดี๋ยวมีเวลาอาจจะไปเต็มเต็มวันที่อ่างไหนรอติดตาม คลิปต่อไปแล้วกันครับผมก็เหมือนเดิมฮะ โอกาสหน้าคลิปหน้าอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกระดิ่งด้วยปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะครับผม คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าอำลาสวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะฮะก็จะกลับแล้วครับ นะครับนานาเขาก็มารอตกกัน เนี่ยหมายสวยครับ เอ๊ะทำไมไม่ชัด โอเคนะครับ ห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีครับผมโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ มีน้าเข้ามาจองที่จะเข้าตกต่อจากผมนะครับผมโอเคครับ ก็สวัสดีครับผม พบกับมือเก่าฟิชชิ่งแล้วครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลานะครับ วันนี้พามาหมายอ่างห้วยยางนะครับผม ก็คนละหมายกับอ่างห้วยยางเล็กนะฮะอ่างห้วยยางเล็กนั้นไปทางเลยสวนสัตว์โคราชขึ้นไปมุ่งหน้าไปอำเภอปักธงชัยนะฮะแล้วก็อยู่ซ้ายมือ แต่อ่างห้วยยางนี้ก็คือเป็นอ่างห้วยยางที่ไม่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะฮะตัวตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาห่างประมาณสัก สี่ห้ากิโลนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกที่จะมาอ่างห้วยยางครั้งแรกนะฮะ ก็เห็นนะนะเขาทำลาทำคันกันได้หมดฮะที่ก็มีคนมาตกปลาบ่อยนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าใกล้ๆกับสถานีสูบน้ำนะฮะ ขึ้นทางขึ้นขับด้านสันเขื่อนแล้วอ้อมลงมาทางสถานีสูบน้ำแล้วก็เนี่ยฮะจะมีนานาเขาตกกัน มีปลานิลครับมีปลานิลเพราะว่าคุณลุงที่อยู่กับผมเนี่ยมา <laughs> มาสองวันแล้วครับตั้งแต่ตีห้าถึงบ่ายสี่โมงสองวันไม่ได้ปลาสักตัวเลยวันนี้ลุงแกมาอีกมาตีห้าจนถึงตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะครับผมแกได้ประมาณเก้าโมงปลานิลไซส์โลนะฮะไซส์โลกว่าเมื่อกี้ผมเดินไปดูแต่แกบอกว่าบางบางวันทั้งวันก็ไม่เข้านะฮะ ก็ปลาเขื่อนก็รู้อยู่ครับปลาเขื่อนปลาอ่างก็เคี่ยวอยู่แล้วฮะถ้า เราไม่ตีอ่อยไม่ตีทับไม่ตีถมไปก็อาจจะไม่ได้ตัวแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าผมพาป้าตู่มาพักผ่อนแล้วก็มาทำงานด้วยครับ ก็ใส่ว่าว่างๆแล้ววันนี้ฮะวันวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมว่างๆก็เดี๋ยว จัดกับป้าตู่สักหน่อยจนถึงน่าจะเย็นๆแล้วครับผมได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าได้ก็ถือว่าโอเคครับเราดวงดีแล้วก็เหยื่อเราอาจจะดีด้วย <laughs> ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะผมอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะเหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมฮะเป็นเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งนะครับผม ลองดูฮะว่าสายอ่างสายเขื่อนสายแม่น้ำจะกินไหมฮะวันนี้มาลองที่อ่างห้วยยางโคราชนะฮะรอตามลุ้นตามเชียร์กันครับผม ครับก็จะให้ดูหมายนะฮะหมายก็ประมาณนี้วันนี้ผมลงคันประมาณ สอง สี่ หก แปด สิบคันนะครับผม นี่ครับ สิบคันครับผม คันริมสุดนั้นเป็นของคุณลุงนะฮะสามคันเล็กๆนะครับ ครับหมายก็โอเคฮะขยะเยอะครับหมาย ที่ผมเก็บมากองไว้นะครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงไปทิ้งนะฮะขยะ ก็บริเวณด้านหน้านี้ก็มีครับเป็นแก้วน้ำเป็นอะไรครับเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวมีถุงมาด้วยครับ รถก็จอด ข้างๆลงได้เลยนะครับ นู่นทางเข้านะฮะที่เรามุ่งหน้าเข้ามาจากทางทางนู้นเป็น สถานีสูบน้ำนะครับด้านหน้าผม ด้านหน้านู้นเป็นสันเขื่อนครับ เป็นสันอ่างนะฮะอ่างเก็บน้ำไม่ใหญ่ครับ ไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่ก็ แต่หมายที่เขาตกกันก็อยู่ประมาณประมาณลงสูบน้ำนะฮะที่ทำถามคนแถวๆนี้นะครับ หาประตู อืมประตูก็นั่งหลังรถยังไม่ร้อนเท่าไหร่ฮะสิบโมงครึ่งครับลงคันได้แล้ว นู่นลุงแกตกอยู่ทางนู้นครับ
พาไปดูป้าหน่อย
อ่ะเดี๋ยวมูพาไปดูปลา ปลาที่ลุงได้นะไซส์โลกว่า นี่ครับ สวัสดีครับคุณลุง ลุงชื่ออะไรครับ นะลุง ชื่ออะไรครับ
ตลอดตลอด
อ๋อลุงหลอดเนาะ นี่เดี๋ยวพามาดูปลาลุง ใสสวยเลย เฝ้ามาสามวันเนี่ยแกบอกนะฮะ ปลาทำปลาหมายธรรมชาติแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเข้าง่ายๆนะครับนี่ครับ ผมว่าเกือบสองโลนะลุงเนาะ น่าจะเกือบสองฮะดูฮะ นี่ครับ โอ้ ไม่ใช่เล็กๆ <laughs> นี่ดูฝ่ามือผมนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เกือบสองโลอ่ะผมว่าน่าจะมีโลเจ็ดโลแปดนะครับ เอาลงให้ลุงก่อน นี่ น่าจะมีโลเจ็ดโลแปดครับเฝ้ามาสามวันลุงไม่บอกโอ้โหแต่ไซส์งี้วันนี้ ขอสักแต้มเดียวผมก็พอแล้วนะ <laughs> ขอให้มันเข้าแต้มเดียวเนี่ยฮะคุณลุงแกลงสองสี่หก แปดคันฝั่งกับผมอีกสามคันนะฮะ ที่นี่เขาจะใช้ ไอ้ที่เกี่ยวปั้นนั้นเป็นเหยื่อเราใช่ไหม
เหยื่อเราปั้น
อ่าปั้นไว้เวลาปลากินมันจะดีดขึ้น
ปลาปลาเข้ามันจะลู่
มันจะมันจะดีดหรือลงฮะ
มันจะดึงขึ้น
ปลาดึงปึ้งเลยใช่ไหมอ่าเนี่ยคนแถวนี้นะคนในพื้นที่เขาจะใช้วิธีนี้
ดึงปึ้ง
แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ผมมาใส่ <laughs> อาศัยมองคัน
แต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันหรอก
ใส่มองคันเอาอย่างนี้มันจะดูมันจะดูง่ายหน่อยเนาะ
ตา ตาเป็นคนแก่ต้องจะทำอย่างนี้
ครับผมเมื่อกี้
สายตาไม่ค่อยดี
ทางนู้นก็เห็นแกทำเหมือนกัน
นี่
คล้ายๆกัน แต่นี้ก็จะใช้วิธีตกแบบนี้ฮะโอเคอย่าตามรุ่นตามเชียร์กันครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้วนะครับ เริ่มลงคันตอนสิบโมงครึ่งก็ผ่านไปสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะฮะ เงียบกริบ ไม่มีมาตอดมีโอ้โหเงียบมากๆก็เมื่อกี้นั่งคุยกับ น้าๆคนที่หมายที่ผมมาลงเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะมี คนในพื้นที่นะฮะเขาจะเอามาอ่อยไว้เอาเหยื่อมาอ่อย ถ้าเรา มาตกก่อนถ้าเขามาเงี้ยเขาก็ต้องขอลงก็ต้องยอมให้เขาลงนะเหมือนกับว่า เหมือนคนในพื้นที่ฮะเจ้าถิ่นนะเขาเรียกว่าเจ้าถิ่นนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเงียบจริงเพราะว่าลุงที่ผมบอกว่าเขาได้ปลานิลไซส์โลโลหกโลเจ็ดเนี่ย แกมาสามวันนี้วันที่สามเพิ่งได้ตอนเช้าตอนเก้าโมงนะครับมาแต่ตีห้า ก็ยังได้แต้มเดียวเหมือนเดิมนะครับ แต่หมายธรรมชาติฮะยังว่าแหละถ้าไซส์โลขึ้นเข้าสักวันหนึ่งได้สักสองตัวถ้าเราไม่ ว่างๆฮะไม่ติดธุระอะไรมันก็ไม่ไม่ไม่เครียดนะฮะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้โอ้โหเงียบมากไม่มีตอดเลย ธรรมดาตกปลาลงที่ไหนมันก็ต้องมีตึ๊บตับบ้างอันนี้แต่แต่เขาบอกดึงก็ดึงแรงเลยนะฮะกินแบบแรงมาก ถ้าคันนี่ผมปิดหน้าลอกไว้หมดครับถ้ากินก็ถ้าใส่ตัว อ่าล็อกคันไว้ก็ ปลายคันก็น่าจะโค้งลงนะฮะ เพราะไม่ชอบเปิดเบรกไว้ฮะแต่มันก็ไม่กินนะครับ เงียบมากๆ ตอนนี้บ่ายโมงก็น่าจะ นะประตูไม่เกินบ่ายสามเนาะ อีกสักสองชั่วโมงแล้วฮะไม่เกินบ่ายสาม บ่ายสามโมงไม่กินก็คงยอมฮะ ถือว่ามาเช็คหมายแล้วนะครับผมอ่างห้วยยาง ตรงข้ามกับผมนู่นข้างหน้านะฮะ ก็จะเป็นร้านค้านะฮะเป็นซุ้มนั่งรับประทานกินข้าวกินปลาก็ได้ครับมีส้มตำไก่ย่างขายฮะตรงข้ามกับผม วิ่งจากสันเขื่อนลงไปทางนู้นไม่ได้สองฝั่งฝั่งของผมเนี่ยจะเป็น ทางเขาเรียกอะ ลงลงสูบน้ำนะครับทางนี้จะไม่มีอะไรขายนะฮะลงมาก็จะเป็นเป็นเวิ้งให้คนเขาตกปลากันแต่ฝั่งนู้นก็เป็นร้านค้าคนละฝั่งกันนะครับ โอเคครับผมไงก็ลุยต่อไปครับ วันนี้ถือว่าได้หนึ่งแต้มเนี่ยถือว่า ผ่านเลยฮะถ้าไม่ได้ก็ถือว่าแห้วไปครับผมลุ้นอย่างเดียวลุ้นแต้มเดียวครับผมโอเคครับ ก็ครับผมมาถึงเวลาบ่ายสามโมงห้านาทีฮะเงียบกริบเลยฮะไม่กินเลยตอนนี้ผมว่าจะเก็บคันหมดแล้ว ก็นะลุงทางนู้นก็ได้แต้มหนึ่งตั้งแต่เช้านะฮะก็เหมือนเดิมหลังจะได้แต้มหนึ่งก็เงียบ ไม่มี น้องๆเข้ามานั่งทักทายคุยกันเล่นก็หมายธรรมชาติถ้าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม บางครั้งก็ปลาเข้าก็ได้เยอะปลาไม่เข้าก็เงียบแห้วนะฮะถือวันนี้ถือว่าแห้วมาเช็คหมาย เอือกเอ่ออ่างห้วยยางโคราชนะฮะจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็เหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกระดิ่งด้วยปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะฮะ คลิปใหม่ๆค่อยว่ากันไปครับวันนี้กินแห้วนะครับผมสำหรับหมายอ่างห้วยยางโคราชนะครับผมโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อ่าตัวเล็ก